ธรรมะนะก็ เป็นศาสตร์สาขาหนึ่ง มันก็เหมือนเราเรียนวิชา ทางโลกนั่นแหละเป็นวิชาหนึ่ง ไม่เคยเรียนไม่เคยได้ยิน เรียนทีแรกก็งงหน่อยยากหน่อยเรื่องธรรมดา มาเรียนสักพักหนึ่งก็รู้เรื่อง ถ้าขยันภาวนาต่อไปก็แตกฉาน เข้าใจง่ายไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ประณีตลึกซึ้งมากเลย มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมันเป็นเรื่องของจิตใจ อะไรจะละเอียดอ่อนเท่าจิตใจคนไม่มีหรอก ละเอียดอ่อนมากเลย พวกเรามีจิตใจมาแต่ไหนแต่ไรนะ แต่เราไม่เคยเห็นกระบวนการทำงานของใจ ใจมีกระบวนการที่จะทำงาน กว่าที่ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายจะเกิดนะเกิดแล้วกว่าจะเกิด กิเลสเกิดทุกข์เกิดอะไรขึ้นมา มีขั้นมีตอน คนทั่วไปมองไม่เห็น เห็นแต่ของอื่น เห็นแต่ของข้างนอก ไม่เคยรู้เท่าทันกระบวนการทำงานของจิตตนเองเลยไม่รู้ว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่รู้ว่าทำยังไงจะพ้นจากความทุกข์ นี่พระเจ้าจะมาสอนเรานะเรื่องพวกนี้แหละ เราจะรู้เท่าทันกระบวนการทำงานของจิตใจ จนกระทั่งมันปรุงแต่งความทุกข์ต่อไปไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องคิดเอาแต่เป็นเรื่องที่ต้องเห็นเอา ไม่ใช่การสะกดจิต หลอกตัวเองให้เชื่อ แต่ต้องเข้าไปเห็นจริงๆไปเห็นของจริงเห็นกระบวนการทำงานของจิตใจจริงๆบางคนไม่เชื่อว่าจิตมีคิดว่ามีแต่สมอง พวกนี้ไม่ได้มีหูมีตา ถ้ามีหูมีตาเราจะรู้ว่า อย่างพวกเทวดาพวกอะไร มีสมองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่าจะต้องมี หรือถ้าเราภาวนาจริงๆนะเรา ระลึกชาติได้สมองของเราแต่ละชาติก็ตายไป ทำไมความรู้สึกนึกคิดเนี่ยส่งทอดมาได้ บุญบาปส่งทอดมาได้ นี่ถ้าคนติดแค่วัตถุนะแล้วไม่ลองพิสูจน์ดูด้วยตัวเอง ไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติ ก็จะไม่เชื่อ มันเป็นเรื่องอัศจรรย์นะเรื่องจิตเรื่องใจ จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืนแล้วสืบเนื่องกันไปเป็นลูกโซ่เลยไม่ขาดสาย ในสังสารวัฏที่ยาวนานนะเวียนว่ายตายเกิดไปนาน ไม่ใช่จิตดวงเดิมด้วยที่ไปเกิดใหม่ นะ ไม่ใช่จิตดวงเก่าว่าเราตายแล้วจิตถอดออกจากร่างไปเกิดใหม่ บางคนพยายามวัด ด้วยวิทยาศาสตร์ คอยเช็คคนเวลาจะตาย ว่าพอตายปุ๊บมีน้ำหนักหายไปเท่านี้เท่านี้คำนวณน้ำหนักของวิญญาณ จริงจิตเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แล้วเวลาที่มันไปเกิดใหม่เนี่ยมันไม่ใช่ออกจากร่างนี้แล้วไปเกิดอีกร่างหนึ่ง จิตนี่เดินทางได้โดยไม่ต้องอาศัยมิติ สามมิติของเรานี่ ไม่ใช่ต้องจากนี่ต้องเดินไปหน้าประตูออกไปหน้าวัดไปอะไร มันเชื่อมทุกหนทุกแห่งถึงได้หมดเลย อย่างแสงเดินทางมาโลกใช่ไหมใช้เวลาเท่าไหร่สิบนาทีประมาณ จิต เดินทางนะไปถึงพระอาทิตย์นะ ถึงเดี๋ยวนี้เลย นะ มันเร็วกว่ากันนะมันถึงข้ามมิติได้ ลำพังความเร็วแสงยังข้ามมิติไม่ได้จิตเร็วกว่านั้นเยอะเลย เวลาที่คนจะตาย จิตมันเคลื่อน ไม่ใช่เคลื่อนออกจากร่างนะ มันหมุน วัฏฏะนี่หมุนอยู่ ที่ตัวเองนี่เอง หมุนจีขึ้นมาเลยนะ ก็ขาดสะบั้นดับลงไป อีกดวงหนึ่งในภพใหม่นี่จะหมุนรับขึ้นมาถ่ายทอดพลังงานไป ถ่ายทอดบุญบาปไปจะหมุนวัฏฏะมันจะหมุนขึ้นมารับอีกอันหนึ่ง แล้วก็เกิดในชีวิตใหม่ พอเกิดขึ้นชั่วขณะจิตเดียวจิตจะตกภวังค์ จะลงภวังค์ จะดับความรู้สึกลงไปลงไปพักอีกนิดหนึ่งนะ บางคนก็พักนานหน่อย แล้วก็ค่อยขึ้นมา ขึ้นมาเนี่ยถ้ามาเกิดเป็นคนนะมักจะลืมอดีต เพราะกระบวนการเกิดเป็นคนเนี่ยใช้เวลายาว จิตดวงแรก ของมนุษย์นะเกิด ตอนที่เกิดปฏิสนธิ อสุจิของพ่อกับไข่ของแม่รวมตัวกันในขณะนั้นจิตเกิดขึ้นแล้ว เราใช้เวลาอีกนานเลยกว่าจะคลอดออกมา มันลืม นี่มีบางคนมันจำได้นะจำได้ตั้งแต่อยู่ในท้อง บอกกลัวมากเลย ต้องไปอยู่ในที่แคบๆคุดคู้อยู่นะมืด ไม่มีใครช่วยเลย อยู่คนเดียวอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ช่วยตัวเองก็ไม่ได้กระดุกกระดิกก็ไม่ค่อยจะได้ มีเหมือนพันธนาการอยู่ เขาเห็นโอ้เขาทุกข์มากนะเล่าให้หลวงพ่อฟัง ว่าความเกิดเป็นทุกข์นู้นทุกข์จริงๆนะมันเกิดอยู่ในท้องนะ มันทุกข์มาก เมื่อคลอดออกมา ได้แสงสว่างขึ้นมาตกใจ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้ว ก็ร้องขึ้นมา พอคนเขาเอาไปอาบน้ำ ไปทาแป้งอะไรเงี้ย มีคนลูบไล้ ดูแล มาหน้าตาก็เกิดนี่แหละกู ครูนี่เก่งครูนี่ดี ต้องมีคนมาคอยทำให้เนี่ยเขามาเล่าได้ละเอียดมากเลยนะ พวกความจำดีจำตั้งแต่ในท้อง สมองยังไม่พัฒนาเลยนะ ความรู้สึกนึกคิดมันมีขึ้นมาละ สิ่งเหล่านี้เราเรียนนะค่อยๆเรียนแต่ว่าไม่ใช่ต้องเรียนมากมายอย่างที่หลวงพ่อบอกนี่หรอก หลวงพ่อเล่าอะไรให้ฟังเนี่ยนอกเรื่องนอกราว เล่าเรื่องนอกเรื่องแล้วพวกเราสนใจ เรียกว่าเป็นอินโทร ดึงให้สนใจก่อนว่ามีอะไรให้เรียนนะ ศาสนาพุทธไม่ได้กระจอกนะ เรามาเรียนศาสนาพุทธเพื่ออะไร เรียนเพื่อว่าวันหนึ่งใจเราจะพ้นจากความทุกข์สิ้นเชิง ถึงวันหนึ่ง พ้นทุกข์ไป บรรลุพระอรหันต์ มีชีวิตอยู่ต่อไป ความทุกข์อยู่ที่ธาตุขันธ์ที่ร่างกาย ความทุกข์ไม่เข้าที่จิต ดำรงชีวิตไปจนถึงวันที่ร่างกายแตกดับ ร่างกายแตกดับเรียกว่าดับทุกข์ เป็นความดับสนิทของทุกข์ ไม่ใช่เรียนเพื่อจะตาย แต่เรียนเพื่อจะพ้นทุกข์เรียนเพื่อจะดับทุกข์ไม่ให้ทุกข์เกิดขึ้นอีก ตอนหลวงพ่อเด็กๆนะเรียนหลักสูตรกระทรวงศึกษานี่แหละ ไม่รู้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนหรือยัง วันประสูติวันเกิดนะวันตรัสรู้ วันปรินิพพานวันตาย ปรินิพพานว่าตาย ตอนเด็กๆเราก็ตั้งใจนะขอไม่ปรินิพพาน กลัวตาย นิพพานไม่ใช่ตาย นิพพานเป็นความดับของทุกข์ เพราะว่าพ้นจากความตายแล้ว พระอรหันต์นะเรียกว่าพ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย พ้นตั้งแต่เป็นพระอรหันต์เลยนะ แล้วใครแก่ ร่างกายแก่ไม่ใช่จิตใจแก่ ใครเจ็บร่างกายเจ็บใครตายร่างกายตาย ท่านไม่ยึดถือในกายนะ เลยท่านไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ของพวกเราผมงอกก็ผมเรางอก ตีนกาเราขึ้นนี่ก็ตีนกาของเราอีก ขนาดตีนกาไม่ชอบนะ ยังตีนกาของเราอีก วันหลังเรามาประกวดตีนกาว่าใครตีนกาสวย เราจะฝึกจนพ้นจากทุกข์ ความทุกข์มันจะอยู่ที่ร่างกายเท่านั้น เข้ามาไม่ถึงใจ นี่เราจะทำอย่างนั้นได้ก็รู้แจ้งในกระบวนการ ว่าความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ยังไง ทุกข์เกิดขึ้นในใจได้ยังไง ความทุกข์ไม่เกิดได้ยังไง กระบวนการนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งที่สุด ในพระพุทธศาสนาเป็นธรรมะที่สำคัญที่สุด พระอรหันต์เท่านั้นแหละที่จะรู้แจ้งปฏิจจสมุปบาท แต่ความลึกในการรู้ของแต่ละองค์ก็ไม่เท่ากัน แต่ก็ลึกพอที่จะถอนความทุกข์ออกจากใจได้ แต่บางองค์ให้มาอธิบายแจกแจงสภาวะเป็นขั้นเป็นตอนอธิบายไม่ได้ รู้แต่ว่า เจริญวิปัสสนา ดูรูปนามเกิดดับอยู่ ถึงวันหนึ่งกิเลสมันตายไป ใจก็พ้นจากทุกข์ ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นภายในหลวงปู่ดูลเรียกจิตยิ้ม จิตยิ้มเป็นอาการ ของจิตในขณะที่สัมผัสอริยผล สัมผัสอริยผลจิตจะยิ้มขึ้นมา ทำไมต้องจิตยิ้มขึ้นมา หลวงปู่ดูลท่านบอกว่าจิตมันไม่มีรูปร่าง และจิตพระอรหันต์เนี่ยไม่มีความเคลื่อนไหวภายในด้วยภายนอกไม่มีรูปลักษณ์ภายในไม่มีความเคลื่อนไหวเพราะงั้นไม่มีร่องรอยให้สังเกตเลย หลวงปู่ดูลท่านเลยสอนว่าจิตแสดงความมีอยู่ของตัวเองด้วยการยิ้ม ถามท่านต้องยิ้มกี่ทีเนี่ยกว่าจะเสร็จธุระ ท่านก็นับนิ้วเลยนะ สามสี่ สี่ สี่ที น่ารักมากนะท่านนั่งนับ สามสี่ทีนับนับนับโอ้สี่นะ ทำไงจิตจะยิ้ม ถ้าเกิดอริยมรรค จิตก็จะยิ้ม เกิดอริยมรรคแล้วก็จะต่ออริยผล บางทีหลวงปู่ดูลท่านบอกว่าจิตมันยิ้มย่อกิเลส ว่ากิเลสเนี่ยต่อไป มาหลอกเราไม่ได้แล้วเรารู้ทันละ เหมือนตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้นะท่านอุทานทักตัณหา นั่นคือภาวะตอนที่ท่านจิตยิ้มจิตมันจะร่าเริง แสดงธรรมะออกมาเยาะเย้ยกิเลส นะ งั้นต่อไปนี้เราจะมาเรียนนะให้เห็น ว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำยังไงจะไม่ทุกข์ ชีวิตมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยแสวงหาความสุขดิ้นรนหนีความทุกข์ ไปหาความสุขก็หาไม่เจอ ความสุขที่คนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายรู้จักเนี่ย เป็นความสุขที่อิงอาศัยคนอื่นอิงอาศัยสิ่งอื่น ต้องอยู่กับคนนี้ถึงจะมีความสุขต้องไม่เจอคนนี้ถึงจะมีความสุข ต้องมีสิ่งของอันนี้สมบัติอันนี้ ถ้ามีของอย่างนี้ไม่มีความสุข ความสุขมันอิงอาศัยคนอื่นอิงอาศัยสิ่งอื่น บางคนอยากดัง อยากดังนี่อาศัยคนอื่นไหม อยู่คนเดียวดังไหม อยู่คนเดียวไม่รู้สึกดัง เดินไปไหนแล้วเฮ้คนวิ่งตามดูนะโอ้เท่มากเลย มันตามทั้งวันทั้งคืนนะกลุ้มใจรำคาญมัน มนุษย์นะมีคอนฟ lict ในตัวเองร้ายแรงมากเลยหลายๆอย่างนะในใจของเราเนี่ยงั้นหาความสุขจริงๆไม่ได้ มนุษย์เนี่ยต้องการให้คนอื่นยอมรับความมีตัวมีตนของเรา แต่มนุษย์ต้องการอิสระ อยากให้คนยอมรับมากๆอยากมีเพื่อนฝูงมีอะไรนะแต่อยากอิสระ มันอิสระไม่ได้หรอกมันขัดแย้งกันเอง ไม่มีใครเขาสนใจเลย นี่อิสระ ไปไหนหมายังไม่มองเลยนะหมาเห็นหมาก็ <laughs> เศร้าใจมากเลย อิสระอยากทำอะไรก็ไม่มีใครสนใจแต่งตัวใส่รองเท้า ข้างละสีคนก็ยังไม่มองอย่างเงี้ย เฉาเลยเฉา พวกเราพยายาม ให้คนมองใช่ไหมพอคนมองมากๆอึดอัด คนไม่มองก็กลุ้มใจ เนี่ยมีคอนฟ lict ในตัวเองเยอะมากเลยนะมนุษย์เนี่ย งั้นมนุษย์เนี่ยเต็มไปด้วยความทุกข์ เต็มไปด้วยความทุกข์ พระเจ้าจะมาคลี่ใจของเรานะธรรมะของท่านจะมาคลี่ใจของเราออกมา ให้เรามารู้จักตัวเอง อย่างถ่องแท้เลย ต้องการอะไรแน่ ต้องการเพื่อนเยอะๆหรือต้องการอิสรภาพนะ ไม่ได้ต้องการสองอย่างนั้นหรอก ที่จริงต้องการความพ้นจากความทุกข์ ต้องการมีความสุขนั่นแหละ เพียงแต่ว่าความสุขนี้อิงอาศัยสิ่งอื่นเช่นมีคนยอมรับแล้วมีความสุข ได้อยู่ลำพังตัวเองแล้วมีความสุขมันมีเงื่อนไขตลอดเวลา จิตที่ฝึกดีแล้วนะอยู่ตรงไหนก็มีความสุขตรงนั้นแหละ อยู่กับคนเยอะๆก็เหมือนอยู่คนเดียวนะมีความสุข อยู่คนเดียวก็ไม่เหงาเหมือนกับมีเพื่อนอยู่ตลอดเวลานะ นี่จิตที่มันฝึกดีแล้วนะ งั้นพวกเราก็มาฝึกจิตฝึกใจ นะ ให้เข้มแข็งขึ้นมาให้เกิดความรอบรู้ วิธีที่จะฝึกจิตฝึกใจให้ฉลาดรอบรู้ขึ้นมา พระพุทธเจ้าได้วางหลักสูตรไว้ให้ หลักสูตรของพระพุทธเจ้าชื่อไตรสิกขา มาเรียนเรื่องไตรสิกขานะ เรียนเรื่องไตรสิกขา เวลาพวกเราคิดถึง วัดคิดถึงธรรมะนะพวกเราคิดถึงแต่เรื่องทำทานถือศีลนั่งสมาธิ มันก็ดีเหมือนกันทำทานถือศีลนั่งสมาธิดีกว่าไม่ทำ แต่เราไม่ค่อยเรียน เราไม่ค่อยเรียนจริงๆว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร นึกเอาเอง นึกเอาเองจะถือศีลต้องไปขอที่พระ บางคนบอกถือศีลไม่ได้หรอก เพราะอะไร อาราธนาศีลไม่เป็นโอ้ยนอนเซนส์ที่สุดเลยนะ มายังพันเตวิสุงวิสุงอะไรนี่ไม่เป็น พระเจ้าไม่เคยมาสอนอะไรที่ยุ่งยากนักหนาหรอกนะ เราจะเรียนนะ จากจิตใจ ที่ถูกกิเลสลากตลอดเวลา เราจะมาพัฒนาจิตใจของเราด้วยศีล ให้จิตใจของเราเนี่ย ไม่ถูกกิเลสลากไป กิเลสไม่มีอำนาจเหนือใจ ด้วยอำนาจของศีล กิเลสนี่มีแรงมาก สติปัญญาเรายังอ่อน เครื่องมือที่จะสู้รักษาตัวให้รอดก็คือศีลนั่นเอง กิเลสเข้มแข็งเท่าไหร่ก็ตามเถอะเอาชนะกิเลสไม่ได้ก็ตามเถอะ แต่ไม่ปล่อยให้กิเลสครอบงำจิต นะ จิตกับใจก็เป็นปกติจิตใจก็เป็นปกติ ไม่ถูกกิเลสครอบงำนี่มีศีล พอจิตใจมีกำลังมากขึ้นนะ เราสามารถข่มกิเลสได้บ้างละ ไม่ใช่ตกเป็นฝ่ายรับอย่างเดียว ช่วงที่กิเลสเข้มแข็งนะเรายังอ่อนแอ สู้ด้วยศีลหมายถึงข่มใจไว้ ไม่ให้ไหลตามกิเลสไป ช่วงที่กำลังของสติสมาธิปัญญาเราแก่กล้าขึ้น เราเริ่มไปรุกรานกิเลสบ้าง ข่มกิเลสบ้างด้วยสมาธิ ตีเริ่มตีโต้กลับไปแล้ว แล้วขั้นสุดท้ายนะเราขุดรากถอนโคนกิเลสด้วยปัญญา งั้นศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาเนี่ยจะทำให้เราได้ศีลที่ถูกต้อง ได้สมาธิที่ถูกต้องได้ปัญญาที่ถูกต้อง ศีลที่ถูกต้องเอาไว้ป้องกันตัวเองเวลาที่กิเลสมันเข้มแข็งมากเราสู้มันไม่ไหวก็ไม่ให้มันมาครอบงำใจได้คล้ายๆรักษาเมืองหลวงไว้ รักษาใจเอาไว้ สมาธิที่ถูกต้องเนี่ยออกไปไล่ตีกิเลสบ้างละ กิเลสก็จะหลบซ่อนตัว กิเลสไม่สามารถปะทะโดยตรงกับเราได้แล้วกิเลสจะซ่อนตัว งั้นเวลาทำสมาธินะกิเลสไม่ตายแต่กิเลสจะแฝงตัวอยู่ซ่อนเงียบๆอยู่ กิเลสก็รอจังหวะตีโต้คืนเหมือนกัน ถ้าตีคืนขึ้นมาแล้วเราตั้งหลักไม่ทันนะสมาธิเราเสื่อมกิเลสจะตีคืนมา แล้วเรายังสู้ไม่ไหวนะเราจะผิดศีลไปเลย ศีลก็แพ้แล้วถ้าลงกระทั่งศีลก็ไม่เหลือแน่นะ เราก็เสียความเป็นมนุษย์ไปเรียบร้อยแล้วเป็นมนุษย์ต้องมีศีลเสียความเสียศีลคือเสียความเป็นมนุษย์แล้ว ใจของเราต่ำ มนุษย์ว่าผู้มีใจสูง มันเหมือนคู่ต่อสู้กันนะ เขาเข้มแข็งกว่าเราก็รักษาเมืองหลวงคือรักษาใจของเราไว้ไม่ให้เขาเข้ามายึดครองไม่ให้กิเลสยึดครอง พอเรามีกำลังเข้มแข็งนะเราก็ออกไปย่ำยีกิเลสกิเลสก็ไปซ่อน นะ แล้วก็ผลัดกันรบอย่างนี้แหละผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ จนวันหนึ่งปัญญาเราแก่รอบนะเรารู้เลยว่าโอ้กิเลสนะมันซ่อนตัวอยู่ตัวนี้เอง เราจะเข้าไปล้อมมันนะ เข้าไปล้อมมัน มันจะหนีมาซ่อน ที่ซ่อนของกิเลสอยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ที่ใจของเราเอง ดูมันน่ากลัวขนาดนี้นะศัตรูไม่ได้อยู่ข้างนอกอ่ะ ศัตรูอยู่ที่ใจของเราเองนี่ สติสมาธิปัญญาเนี่ยจะประชุมลงที่จิตดวงเดียวนี่เองนะ แล้วก็คุณงามความดีทั้งหลายผนึกกำลังกันนะเข้ามาขยี้กิเลสที่ซ่อนอยู่ในจิตเอง กิเลสระดับที่ซ่อนอยู่ในจิตเนี่ยนะ คือตัวอวิชชา ถ้าตัวนี้ยังไม่ตายนะกองบัญชาการมันอยู่ในบ้านเรานี่เอง เราไม่รู้หรอกเรามัวไปรบกับมันที่อื่น นะ โอ้มันลึกซึ้งนะ ถ้าไม่ได้คำสอนของพระเจ้านะ เราไม่รู้เลยว่าเราจะสู้กับศัตรูได้ยังไง บางคนก็สู้กิเลสไม่ไหวก็ยอมแพ้มันนะถูกมันครอบงำย่ำเยียว บางคนก็สู้ในเชิงปฏิเสธ อยากกินไม่กินอยากนอนไม่นอนก็เหน็ดเหนื่อยมากเลยพอหมดกำลังจิตกำลังใจที่จะต้านนะมันก็มาย่ำยีอย่างเดิมสู้มันไม่ได้จริง อาศัยไตรสิกขานี่แหละของพระเจ้านี่แหละ เบื้องต้นสู้เขาไม่ไหว มีศีลรักษาจิตไว้ไม่ให้กิเลสครอบงำ เบื้องกลางมีกำลังมากขึ้นก็ไปข่มกิเลสสมาธิเป็นเครื่องข่มกิเลส ปัญญาเป็นเครื่องขุดรากถอนโคนกิเลส และกิเลสตัวสุดท้าย ที่ขุดรากถอนโคนยากที่สุดเลยเพราะมองไม่เห็นนะคืออวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้อริยสัจความไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท นะ ซ่อนอยู่ที่จิตเอง ต้องฝึก นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเรียนในช่วงสามวันคือเรื่องพวกนี้นั่นแหละ การจะมีศีล เบื้องต้นต้องตั้งใจไว้ก่อน นะ เตือนตัวเองไว้ก่อน วันหนึ่งหลายๆครั้ง ตื่นนอนขึ้นมาเตือนตัวเองไว้เราจะรักษาศีลห้าศีลห้าพอแล้ว นะ ก่อนกินข้าวกลางวันตั้งใจรักษาศีลห้าก่อนกินข้าวเย็นตั้งใจรักษาศีลห้าก่อนจะนอนตั้งใจรักษาศีลห้า เตือนตัวเองเรื่อยๆวันละหลายๆรอบนะ เวลาจะทำผิดศีลมันจะได้ละอายใจ อันนี้สำหรับมือใหม่นะ มือใหม่รักษาศีล ส่วนประเภทมือเก่า แบบ งำเหงือก ก็ไปขอศีลที่พระพอขอเสร็จแล้วก็โยนคืนพระไปเลยนะ ศีลเบื้องต้นเนี่ยตั้งใจรักษาไว้ว่าเราจะไม่ทำผิดศีลห้านะ ต่อไปเราค่อยๆพัฒนาวิธีรักษาศีลให้ประณีตขึ้นไปนะ วิธีรักษาศีลที่ประณีตก็คือคอยรู้ทันกิเลสที่เกิดที่จิตนั่นเองกิเลสไม่เกิดที่อื่น กิเลสเกิดที่จิตที่เดียว กิเลสไม่เกิดอยู่ข้างนอกกิเลสไม่เกิดที่ร่างกายไม่เกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกาย กิเลสเกิดที่จิตอยู่ที่เดียว กิเลสอยู่ในปัจจุบันด้วยนะ กิเลสในอดีตก็ดับไปแล้วกิเลสในอนาคตก็ยังไม่มีกิเลสที่มีจริงๆอยู่ที่จิตในปัจจุบันนี้เอง เพราะฉะนั้นวิธีที่จะสู้กิเลสนะต้องรู้ทันมัน จะสู้กับใครสักคนก็ต้องรู้ว่าศัตรูเราอยู่ตรงไหนนะ งั้นเวลาราคะเกิดขึ้นมา ให้รู้ทันราคะมันเกิด ถ้าพอรู้ทันนะราคะจะดับอัตโนมัติพอมันดับแล้วเนี่ย เราจะไม่ทำผิดศีลเพราะราคะ เวลาโทสะเกิดเรารู้ทันนะโทสะจะดับอัตโนมัติ เราจะไม่ทำผิดศีลเพราะโทสะ เวลาโมหะเกิดเรามีสติรู้ทันโมหะจะดับอัตโนมัติเราจะไม่ทำผิดศีลเพราะโมหะ กิเลสแต่ละตัวแต่ละตัวเนี้ยทำให้เราผิดศีลได้ทั้งห้าข้อนะ ไม่ใช่โทสะทำให้ผิดศีลข้อหนึ่ง โลภะทำให้ผิดศีลข้อสองข้อสามอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ กิเลสตัวเดียวเนี่ยทำผิดศีลห้าได้ทั้งหมดเลยนะ อย่างโทสะเกิดขึ้นมากิเลสตระกูลโทสะเกิดขึ้นมา เกิดความขัดเคืองในใจไม่สบายใจนะ เราทำร้ายคนอื่นก็ได้ที่เป็นต้นตอให้เราไม่สบายใจนะ ไปแกล้งทำลายทรัพย์สินเขาไปแกล้งขโมยของเขาก็ได้ แกล้งผิดลูกผิดเมียเขาก็ได้ไปด่าว่าเขาก็ได้ ไปแกล้งชมเขาก็ได้นะ ไอ้คนถูกยอมมากๆเหลิงใช่ไหม เหลิงไม่รู้ผิดชอบชั่วดีแล้วเพราะว่ากูเก่งกูเก่งไอ้กูเก่งเนี่ยตัวทำลายกูมากที่สุดเลยทำลายคนมากที่สุดเลยเรื่องกูเก่งนะ กูเหนือคนอื่นนะ งั้นอย่างเราเกลียดเขาเราไป ยอเขานะก็ผิดศีลนะไม่ใช่ว่าต้องด่าแล้วผิดศีลอย่างเดียวนะ เจตนาร้ายกับเขา หรือจิตใจเศร้าหมอง กลุ้มใจไปกินเหล้าก็ทำได้ใช่ไหม ทำนองเดียวกันราคะก็ทำให้ผิดศีลทั้งห้าข้อโมหะก็ทำผิดศีลทั้งห้าข้อได้นะ ให้เราคอยรู้ทันกิเลสอะไรเกิดที่จิตคอยรู้ทันไปเรื่อยทุกคนรู้ได้ ทุกคนรู้จักกิเลสอยู่แล้วนะรู้ได้อยู่แล้วโกรธเป็นไงเราก็รู้โลภเป็นไงก็รู้หลงเป็นไงก็รู้ฟุ้งซ่านหดหู่เป็นไงก็รู้ ตอนนี้โกรธขึ้นมารู้ทันโลภขึ้นมารู้ทันฟุ้งซ่านหดหู่รู้ทันสงสัยรู้ทันนะอะไรเกิดขึ้นรู้ทันรู้ทันใจของเราเอง คนทั่วไปก็รู้ได้แต่ละเลยที่จะรู้ อย่างเราขับรถอยู่คนปาดหน้าเราโกรธ โกรธแล้วเราไม่ดูว่าใจกำลังโกรธเราจะไปดูไอ้คนที่ปาดโน่นมันไปโน่นละจะต้องขับตามมันไปจะไปเอาคืนอย่างนี้เราสนใจของข้างนอก เห็นสาวสวยเดินมารักนะไม่รู้ว่าใจกำลังรักมัวแต่ไปดูสาวเนี่ยดูออกนอก ต่อไปนี้กลับข้างนิดเดียวเองกิเลสอะไรเกิดขึ้นในใจเราค่อยรู้ไปเรื่อยๆนะ นี่เป็นพื้นฐานจะทำให้เราเกิดศีลขึ้นมานะแล้วต่อไปปัญญาก็เกิดด้วย สมาธิก็เกิดด้วย มีสติรักษาจิตอยู่นี่แหละศีลสมาธิปัญญาจะเกิดขึ้น พระเจ้าสอนนะจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ฝึกสติรู้เท่าทันจิตใจของเรา จิตที่ฝึกดีแล้วจะนำความสุขมาให้สุขอื่นเสมอด้วยพระนิพพานไม่มีถึงพระนิพพานได้เลยนะ นี่ intro นะแล้วก็ต่อด้วยเรื่องวิธีรักษาศีล ก็คือรู้ทันกิเลส ถ้าเรารู้ทันกิเลสกิเลสครอบจิตไม่ได้ไม่ผิดศีลหรอกศีลอัตโนมัติเกิดอันนี้ศีลชั้นสูงเลยศีลอัตโนมัตินะ ต่อไปนี้ไปกินข้าวไปแล้วคอยรู้ทันกิเลสที่เกิดที่จิตนะ คอยรู้ทันไป แย่งกันเข้าห้องน้ำก็โทสะขึ้นแล้วล่ะ แย่งกันกิน หรือยังไม่ทันจะแย่งเลยเห็นอันนั้นก็อยากกินนี่โลภะละนะให้รู้ทัน ไปฝึกนะฝึก